ประจำพรรษาคู่นี้ พร้อมผ้าอาบน้ำฝน กับของบริวารทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาและบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ ขอเข้าไปประเคนอัฐบริขารแด่พระสงฆ์นะครับถวายเทียนเข้าไปนะครับ ใครที่เข้ามาไม่ได้ก็ส่งใจเข้ามาเดี๋ยวเราจะนับ1 2 3เชิญครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ จับต่อกันไป เดี๋ยวอย่าเพิ่งยกนะครับให้ผมนับ1 2 3ก่อนนะครับพร้อมๆกันเพื่อจะได้ร่วมโมทนาพร้อมๆกันนะครับ พร้อมหรือยังคนยก 1 2 3สาธุ ต่อไป1 2 3สาธุ ต่อไป1 2 3สาธุ ต่อไป1 2 3สาธุหมดหรือยัง1 2 3ถวายปัจจัยประนมมือขึ้นตั้งใจเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มาในวันนี้ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะ ขยาวหัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ ทรัพย์ของข้าพเจ้า ได้มา ด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์
พระสงฆ์
จิตใจจำนง
ใจจำนง
ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว
ถึงเมืองแก้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร ร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการโน้นเถิด เอาเข้าไปถวายเดี๋ยวผมจะนับ1 2 3แต่พระคุณอาแดง ให้ท่านทั้งหลายได้โมทนาสาธุกันพร้อมกันนะครับ แล้วแจ้งให้ เจ้าวาดทราบด้วยนะครับวันที่ถวาย จะแตกออกไปอย่างไรนะครับ เอาเลยพร้อมไหมยัง อ้าว1 2 3สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิขอให้รวยรวยรวยทุกท่านนะครับ ต่อไปก็ขอพรจากพระคุณเจ้าสืบต่อไป
ข้าวพานขอพานคืน
เอาขอพานคืนครับ
ขอพานคืนเยอะ ขอพานคืนเลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปยายโน จันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง วาลังอายุโนมรโนทีโร วันนาโนปฏิภาณโน สุขัสสลาตาเมตาเมสุขันโสอธิกาจติ อายุนาตวาบลังวันนันสุขันจะปฏิภาณโน ทีฆายุยาสวะโหติยะทายันตุปปัจจติติภวตุสัมปมังคลังราคันตุสัมปเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสนา โสทีภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
กราบพระพร้อมกันสามครั้ง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ การถวายเทียนวัดที่สามก็สำเร็จเสร็จรุ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ